โอเคครับผมขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทางช่อง YouTube นะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Y Waveซิ่ง นะครับผมก็คือคลิปนี้ผมจะมาเปลี่ยนซีลโช้คนะครับซีลโช้คแล้วก็เซ็ตน้ำมันโช้คใหม่ให้เวฟร้อยยี่สิบห้าเป็นระบังลมนะครับผมนะครับคือคันนี้ของผมนะครับก็ตั้งแต่ที่ผมซื้อต่อจากเจ้าของเดิมมานะครับผมก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับก็แค่ทำทำเครื่องใหม่ทำลูกใหม่นะครับผมเอาเสื้อไปคว้านนะครับที่เป็นลูกเดิมครับ upsize มานะครับผมนะ นะครับผมก็ได้ส่งทำ ทำเครื่องนะครับทำใหม่ส่งไปคว้านเอาเสื้อกับฝาไปทำที่โรงกลึงนะครับโรงกลึงช่างต้อมวสินเพชรบุรีนะครับ มานะครับผมก็ทำเองด้วยนะครับผมก็ทนนะครับก็ผมก็หัดทำครั้งแรกครับผมวิ่งวันหนึ่งประมาณส่งอาหารนะครับก็วันหนึ่งประมาณเกือบสองร้อยโลนะครับผมวิ่งแต่เช้าจนเย็นนะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมก็ถือว่าโอเคผมก็หัดทำครั้งแรกนะครับอันนี้ผมก็รื้อออกนะครับผมเรารื้อไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วครับก็เตรียมเตรียมที่จะล้างล้างแล้วก็เซ็ตน้ำมันเปลี่ยนซีลใหม่นะครับแล้วก็ผมก็จะทำการเปลี่ยนเปลี่ยนยางด้วยนะครับเป็นยางซิตี้โปรนะครับ มิชลินซิตี้โปรนะครับคือผม อ่าจะเอายางหลังครับเป็นซิตี้โปรอยู่แล้วเบอร์สองห้าศูนย์มาเปลี่ยนเป็นล้อหน้านะครับแล้วก็เอาตัวเบอร์สองเจ็ดห้ามาเปลี่ยนเป็นล้อหลังครับ นี่ครับผมก็ได้สั่งเป็นซีลแท้นะครับก็น้ำมันโช้คมาจากร้านสวนอะไรแต่งนะครับผมเห็นใน TikTok นะครับผมก็เลย สั่งมานะครับชุดหนึ่งก็ประมาณสองร้อยเก้าสิบนะครับก็จะมีน้ำมันเขาตวงมาให้นะครับ สองหลอดนะครับหลอดข้างหนึ่งก็หนึ่งหลอดเขาตวงมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สองหลอดนะครับ ซีลก็เป็นซีลซีลโช้คแล้วก็ซีลกันฝุ่นนะครับ มาให้อย่างละสองตัวนะครับ ซีลแท้นะครับผมอ่า ก็ใครสนใจก็ทัก เพจพี่เข้าไปได้นะครับโอ้ก่อนครับนี่คือเป็นการทำครั้งแรกของผมนะหัดลองทำนะครับก็ดูจาก YouTube บ้างนะครับก็ศึกษาจากพี่ๆในกลุ่มด้วยนะครับผมก็เครื่องมือผมก็ถือว่าครบเลยนะครับเครื่องมือผมซื้อสะสมเรื่อยๆนะครับถือว่าครบนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำการล้างด้วยน้ำมันเบนซินก่อนนะครับผมเดี๋ยวมาชมกันต่อครับผมก็จะล้างล้างเสร็จแล้วก็มาใส่ซีลก็เซ็ตน้ำมันใหม่นะครับผมโอเคครับ โอเคครับเพื่อนๆผมก็ทำการล้างโดยใช้น้ำมันเบนซินเสร็จแล้วนะครับผมก็ใช้น้ำมันซีลใส่ขวดนี้นะครับ เอาน้ำมันใส่ขวดนี้ผมก็ฉีดแล้วก็เอาแปรงนะครับแปรงขัดล้าง ตาม สปริงครับตามกระบอกโช้คแกนโช้คบ้างนะครับผมล้างทีนี้เสร็จแล้วผมก็จะทำการใส่ซีลครับใส่ซีลเข้าไปในกระบอกโช้คก่อนครับผมจะทำการเอาซีลตัวนี้ครับใส่เข้าไปก่อนครับโดยใช้ซีลตัวเก่านะครับ รองแล้วก็ตอกเข้าไปนะครับโดยให้ตัวหนังสือนะครับอยู่ด้านบนนะครับผมก็ตอกเข้าไปนะครับนี่นะครับพอผมใส่ซีลเข้าไปนะครับผมก็ใส่ปิ้นล็อกนะครับเข้าไปนะครับซีลเราก็ตอกให้ถึงบ่าเลยนะครับพอสังเกตว่าเราแบบตอกถึงบ่าหรือยังก็คือเราตอกเข้าไปจะเห็นตัวร่องใส่ปิ้นล็อกซีลตัวนี้นะครับเนี่ยผมก็ใส่ปิ้นล็อกเข้าไปแล้วนะครับโอเคครับเพื่อนๆผมก็ทำการลองประกอบมาข้างหนึ่งก่อนแล้วนะครับก็คือผมใส่ซีลโช้คตัวนี้ก่อนครับ เข้าไปแล้วนะครับก็ใส่เป็นปิ้นล็อกนะครับเข้าไปแล้วก็ ประกอบตัว ลูกสูบนะครับลูกสูบกับแกนโช้ค ก็สปริงใส่เข้าไปครับก็หมุนน็อตตัวหกเหลี่ยมตัวนี้เข้าไปนะครับผมพอผมขันน็อตยึดหกเหลี่ยมเสร็จนะครับผมก็เติมน้ำมันนะครับเติมน้ำมันเข้าไปทั้งหมดนะครับเติมเข้าไปหมดหลอดเลยนะครับเขาตวงมาให้พอดีเป๊ะนะครับผม แต่ซีลกันฝุ่นนะครับซีลกันฝุ่นตัวนี้เรายังไม่ใส่นะครับใส่ทีหลังนะครับผมนะครับพอเราใส่เติมน้ำมันอะไรเสร็จแล้วก็ใส่ตัวนะครับจุกปิดแกนโช้คนะครับ เราก็เอาประแจ L ก็ได้ครับมากดลงนะครับหาอะไรกดลงแล้วก็ใส่ กิ๊บล็อกเข้าไปนะครับผมก็เช็คดูแล้วว่ามันลงล็อกแล้วนะครับถ้าเรากดไม่ไหวก็ให้อีกคนมากดช่วยก็ได้นะครับผม อ่าผมลองแล้วนะครับ เด้งนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะทำอีกข้างหนึ่งนะครับผมเวลาเราหมุนน็อตตัวนี้นะครับ ถ้ากลัวมันหมุนตามเราไม่ต้องใช้เครื่องมือพิเศษอะไรนะครับผมก็คือก็กดสปริงนะครับกดสปริงฝั่งนี้ช่วยนะครับ แล้วก็หมุนเข้านะครับ ถ้าเราจะยึดแน่นๆก็คือผมทำทำให้ดูนะครับผมผมก็จะใช้แกนล้อนะครับมาขัดไว้อย่างนี้นะครับผมอ่า แล้วก็ใช้ประแจ L นะครับหกเหลี่ยม หมุนนะครับผมอ่าผมก็ถ่ายคุณเยอะนะครับก็ มาดูประมาณนี้นะครับผม หมุนเข้าแน่นๆเลยนะครับโอเคครับผมก็ทำการ ประกอบโช้คทั้งสองข้างเสร็จแล้วนะครับผมก็เอา มาประกอบยึดใส่ตรงแผงคอนะครับผมก็ ยึดน็อตเรียบร้อยนะครับแน่นหนาเรียบร้อยนะครับผมอ่าผมก็ใช้บล็อกของโอซุกะครับผมบล็อกของโอซุกะตัวนี้นะครับใช้ดียิงแรงนะครับผมอ่าของเขาดีจริงๆนะครับลองแล้วนะครับถ้าใคร แบบ ประมาณราคา สองพัน กว่าบาทเองนะครับผมนะใช้ดีนะครับโอเคครับต่อไปก็จะเหลือยางนะครับผมก็จะเปลี่ยนยางการเปลี่ยนยางก่อนนะครับผมอ่าเปลี่ยนยางเสร็จแล้วก็บำรุงรักษากันหน่อยนะครับผมรถทำงานนะครับ โอเคครับก็อย่าลืมกดฝากติดตามช่อง Y Waveซิ่ง ให้ผมด้วยนะครับว่าเดี๋ยวผมทำคลิปใหม่ออกมานะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมว่าผมทำคลิปอะไร ต่อนะครับผมอ่ะฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ